ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงนวรัตน์ จิตรกุลนะคะ จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันค่ะในเรื่องของการออกกำลังกายในผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งในการออกกำลังกายในผู้สูงอายุนี้ค่ะ ก็มีจุดประสงค์หลักๆนะคะ ในการออกกำลังกายค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เพื่อที่ว่าจะเสริมสร้างความยืดหยุ่นค่ะในผู้สูงอายุนะคะ สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ รอบสะโพกข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้าค่ะ แล้วก็เป็นการช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะคะ ได้ดีขึ้นค่ะ รวมทั้งป้องกันการล้มได้ในผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งคำแนะนำนะคะในการออกกำลังกายค่ะ ก็จะแนะนำว่าให้เริ่มจากท่าที่ง่ายๆก่อนนะคะ โดยที่ในการออกกำลังกายอะค่ะ ควรที่จะมีคนที่อยู่ด้วยเสมอนะคะ แล้วก็ไม่ควรกลั้นหายใจในขณะที่ออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าจะทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นสูงขึ้นได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ถ้าในระหว่างการออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ่อรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยหรือว่ามีอาการปวดนะคะ ก็แนะนำว่าควรที่จะหยุดออกกำลังกายทันทีก่อนค่ะ ค่ะสำหรับการออกกำลังกายอย่างแรกนะคะ ก็คือการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นค่ะ ซึ่งในการออกกำลังกายอ่าอันนี้นะคะ ในแต่ละท่าค่ะ ก็จะแนะนำว่าควรที่จะทำค้างไว้นะคะ สิบถึงสามสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็ทำซ้ำ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ แล้วก็ทำอย่างน้อย สอง วันค่ะ ต่อสัปดาห์นะคะ หรือว่าในทุกๆวันก่อนที่จะออกกำลังกายประเภทอื่นค่ะซึ่งสำหรับท่าแรกนะคะ ในการออกกำลังกายค่ะ ก็ให้ประสานมือนะคะ สองข้างค่ะ เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆค่ะ เหยียดแขนไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้น เอนลำตัว แล้วก็ศีรษะนะคะ ไปทางด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ เอนลำตัว แล้วก็ศีรษะกลับมาด้านหน้านะคะ โดยในขณะที่เราเอนลำตัวและศีรษะไปด้านหลังนะคะ ก็คือจะให้หายใจเข้าช้าๆ สบายๆนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเอนลำตัวกลับมาค่ะ ก็ให้หายใจออกทางปากช้าๆค่ะ ค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะ เพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นในท่าที่สองนะคะ ก็คือนั่งสบายๆค่ะ บนเก้าอี้นะคะ ที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ใช้เก้าอี้อีกตัวหนึ่งอะค่ะ วางขานะคะ โดยเราจะทำที่ขาทีละข้างนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ให้ค่อยๆนะคะ ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ โดยที่เราเอ่อพยายามให้เข่าเราอะค่ะ ไม่งอ แล้วก็กระดกข้อเท้าปลายเท้าขึ้นได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอื้อมตัวไปด้านหน้านะคะ พยายามที่จะเอามือเราอะค่ะ ไปแตะบริเวณปลายเท้านะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดค่ะที่ไปแตะไม่ถึงนะคะ ก็อาจจะใช้เอ่อไปโน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ แล้วก็ค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาค่ะ แล้วก็สลับทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะและสำหรับท่าที่สามนะคะในการออกกำลังเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นค่ะท่าที่สามนะคะก็จะใช้อุปกรณ์ค่ะเป็นผ้าหรือว่าเชือกก็ได้นะคะทีนี้เราก็จะใช้ของบริเวณปลายเท้าเรานะคะแล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นเล็กน้อยค่ะก็ใช้แรงดึงจากมือสองข้างเราอะค่ะดึงผ้าเพื่อให้ปลายเท้ากระดกขึ้นเล็กน้อยแล้วก็เข่าเราอะค่ะอยู่ในแนวตรงเข่าไม่งอนะคะแล้วเราก็ใช้มือสองข้างดึงด้วยความแรงประมาณนึงนะคะเราก็จะรู้สึกตึงที่น่องค่ะอันนี้แล้วก็เราก็จะค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะในทุกๆท่าที่จะทำนะคะก็ให้แนะนำค่ะว่าให้ค้างไว้นะคะ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะแล้วก็ทำซ้ำนะคะ สิบ ครั้งค่ะทำอย่างน้อย สอง วันนะคะต่อสัปดาห์โดยที่ควรจะพักนะคะไม่ควรที่จะทำวันติดกันค่ะแล้วก็ในทุกๆครั้งก่อนที่จะเปลี่ยนท่าใหม่ค่ะแนะนำว่าควรจะพักก่อนเป็นเวลา สอง นาทีค่ะซึ่งในท่าแรกนะคะก็จะเป็นท่านั่งเก้าอี้ค่ะโดยที่นั่งนะคะบนเก้าอี้มั่นคงค่ะแล้วก็มีราวมีที่วางแขนนะคะทั้งสองข้างค่ะก็คือใช้มือเรานี่แหละค่ะจับที่วางแขนสองข้างนะคะแล้วก็ค่อยๆค่ะดันตัวขึ้นนะคะจากเก้าอี้ค่ะค้างไว้สักเล็กน้อยนะคะตามที่ได้อธิบายไปในเบื้องต้นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดระดับตัวลงมาค่ะแล้วก็กลับมานั่งบนเก้าอี้เช่นเดิมค่ะค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะในการเสริมสร้างความแข็งแรงค่ะท่าที่สองนะคะก็เราจะมาสร้างกล้ามเนื้อเข่ากันค่ะเราก็จะให้นั่งนะคะนั่งบนเก้าอี้สบายๆนะคะที่มีความแข็งแรงมั่นคงนะคะแล้วก็เสร็จแล้วค่ะเราก็ค่อยๆทำขาทีละข้างนะคะโดยการที่เราค่ะค่อยๆเหยียดเข่าออกไปนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ค้างไว้นะคะพยายามเกร็งเข่าค่ะให้ขาเราเนี่ยเหยียดออกไปอยู่ในแนวตรงนะคะสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเราก็ค่อยๆวางขากลับมาที่เดิมนะคะแล้วก็สลับกันทำอีกข้างหนึ่งค่ะค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะท่าที่สามนะคะก็คืออ่าอันแรกค่ะก็คือจะเป็นให้ยืนนะคะยืนตรงจับเก้าอี้หรือว่าจับราวที่มีความมั่นคงนะคะที่บ้านค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ค่อยๆอ่ายกขานะคะโดยที่ยกออกไปทางด้านหลังนะคะยกไปทางขานะคะค่อยๆยกไปตรงๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเอาขากลับมาที่เดิมค่ะถัดมานะคะก็คือจะเป็นการขาออกด้านข้างแบบนี้นะคะค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราก็ค่อยๆเอากลับมาเช่นเดิมค่ะสำหรับการฝึกทรงตัวนะคะอันถัดไปค่ะก็คือจะเป็นการฝึกเพื่อเสริมสร้างนะคะการทรงตัวให้ดีขึ้นนะคะก็เช่นกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ค่ะก็เช่นการเล่นไทชีนะคะหรือว่าการฝึกทรงตัวด้วยการยืนนะคะก็คืออาจจะใช้เก้าอี้ที่มั่นคงนะคะการจับพนักเก้าอี้หรือว่าจับราวที่มั่นคงที่บ้านค่ะแล้วเราก็จะเริ่มด้วยการนะคะค่อยๆยกขาขึ้นค่ะทีละข้างแบบนี้นะคะแล้วก็ ค้างไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า วินาทีค่ะ โดยทำซ้ำสิบครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆวางขาลงค่ะ โดยที่เราจะเริ่มจากการที่เราจับมือเต็มๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลืมตาก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เหลือจะเป็นแค่การแตะอะค่ะ ใช้นิ้วแตะที่พนักเก้าอี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็พอเราเริ่มมั่นใจขึ้นนะคะ เราก็ค่อยๆปล่อยมือได้ แล้วก็ท่ายากที่สุดก็คือหลับตาค่ะ แล้วก็ค้างไว้ สิบห้า วินาทีค่ะ ทำซ้ำสิบครั้งค่ะ ซึ่งในระหว่างการทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ กลัวล้มขึ้นมา รู้สึกไม่มั่นคงขึ้นมานะคะ ก็ให้หยุดทำได้ทันทีนะคะ แล้วก็ในการออกกำลังกาย การฝึกการทรงตัวเนี่ย แนะนำว่าควรที่จะมีคนอยู่ด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่ะ และถัดมานะคะ ในการฝึกการทรงตัวค่ะ นอกจากที่เราจะฝึกในท่ายืนแล้วนะคะ ก็จะมีการฝึกในท่าเดินค่ะ ในท่าเดินนะคะ ก็เช่นการที่เราเดินต่อขานะคะ หรือว่าการที่เราเดินเป็นวงกลมอะค่ะ โดยที่ในช่วงแรกนะคะ อาจจะเริ่มจากการจับผนัง หรือว่ามีคนช่วยประคองก่อนในช่วงแรกนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยมือได้หลังจากนั้นค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากการที่เราเดินต่อขา หรือว่าเดินเป็นวงกลมนะคะ ก็จะมีการเดินด้วยส้นเท้า แล้วก็เดินด้วยปลายเท้าร่วมด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นการฝึกการทรงตัวด้วยการเดินนะคะ โดยแนะนำว่าควรฝึกอะค่ะ วันหนึ่งก็ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ฝึกประมาณ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเป็นการออกกำลังนะคะ ด้วยวิธีของแอโรบิกค่ะ เอ็กซ์ไซส์ นะคะ ก็คือการออกกำลังแบบแอโรบิกนี้ค่ะ ก็เช่นการที่เราเดินต่อเนื่อง หรือว่าการที่เราปั่นจักรยานต่อเนื่องอะค่ะ โดยทำเป็นระยะเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อวันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าทำสัปดาห์หนึ่งค่ะ ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายค่ะ ที่แนะนำในผู้สูงอายุนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ลองเอาไปใช้ ลอง ลองไปทำดูกันนะคะ ที่บ้านค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เสริมสร้างความแข็งแรงของเรานะคะ ทำให้เราทรงตัวดีขึ้น มีความยืดหยุ่นของร่างกายมากขึ้น แล้วก็ป้องกันการล้มได้ค่ะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นคำแนะนำค่ะ แล้วก็ท่าออกกำลังกายง่ายๆนะคะ สำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้นำไปใช้จริงนะคะ ได้ลองออกกำลังกายได้ใช้กันจริงๆ เพื่อที่ว่าผลประโยชน์นะคะที่ได้จากการออกกำลังกายนี้นะคะ ก็เสริมสร้างการทรงตัวนะคะ แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็ป้องกันการล้มค่ะ ลดความเสี่ยงได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ